สวัสดีครับ วันนี้ครับพี่วุฒิครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ พี่วุฒิมาที่จังหวัดตากครับ ก็ต้องแวะครับ แวะเขื่อนภูมิพลนะครับ แต่ทุกคนที่เข้ามาในเขื่อนภูมิพลก็มาจอดรถนะครับ แล้วก็จะไปเดินแถวสันเขื่อนหน้าเขื่อนกันนะครับ แต่ว่าพี่วุฒิมาตรงนี้หลายหนลงคลิปไปแล้วนะครับ แถวหน้าเขื่อนครับ วันนี้เลยพามาที่หลังเขื่อนครับ น้อยคนที่จะได้มาครับ นอกจากคนที่จะมาลงแพ คนที่แบบเข้ามาเผินๆไม่รู้จักหรอกครับว่าด้านหลังเป็นยังไง ดูนะฮะ วิวหลักล้านมากๆครับ สวยจริงๆนะครับ เราขับรถเข้ามาด้านหลังเขื่อนนะครับ เราจะเห็นท่าลงเรือครับ เขาจะมีเรือเหมาแพไปครับ จะมีแพขายอาหารครับเนี่ย นี่คือแพขายอาหาร แพที่สำหรับนั่งเรือชมวิว นั่งเรือก็ได้ครับ มาเช่าเขาติดต่อเช่าด้านนี้ครับ หรือแพอาหารก็มานั่งกินณสถานที่แห่งนี้นะครับ คนไม่ค่อยรู้จักครับ คนมาถึงก็จะอยู่ที่สันเขื่อนครับ ไปสร้างอะไรกันไม่รู้ที่สันเขื่อนนะ แต่พี่วุฒิไม่สร้างนะครับ พี่วุฒิพามาดูหลังเขื่อนครับ ดูบรรยากาศครับ ไปนอนแพกันครับ เหมาแพไปเลย หรือจะเหมาเรือก็ได้ นั่งเรือชมวิวชิลๆไปเรื่อยๆครับ มายามเช้ายามเย็นนี่ดีมากๆเลยครับ มาล่องเรือกันที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากครับ อำเภอสามเงานะครับ นี่คือบรรยากาศครับ บรรยากาศก็คือวิวหลักล้านครับ แล้วคือพี่วุฒิถ่ายให้เห็นว่าด้านหน้านี่ก็คือเป็นสันเขื่อนนะ ทุกคนมาก็จะมาอยู่ที่สันเขื่อนด้านหน้าเนี่ย มากระโดดโลดเต้นมาถ่ายกันด้านหน้าครับ แต่ว่าของพี่วุฒิครับ ไปไหนต้องไปให้สุดครับ สุดจริงๆเลยครับ ทำอะไรต้องทำให้สุด ทำให้ถึงครับ ให้แบบว่าปลายยอดอ่อนปลายกิ่งเลยครับ พี่วุฒิมาพามาดูครับ พามาดูหลังเขื่อนครับ ให้เห็นนะครับบรรยากาศเป็นยังไง ถ่ายให้ทุกคนมาเห็นนะครับ สถานที่ลงเรือนะครับ ลงเรือนั่งไปเรื่อยๆ เราเหมาไปฮะ มากันหลายๆคนครับ เหมาชมไปครับ หรือว่าเราจะไปนอนแพก็ได้ครับ ค้างคืนแพครับ ติดต่อเขานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ แล้วพี่วุฒิจะเอาภาพดีๆมาฝากทุกคนครับ วันนี้ครับพี่วุฒิอยู่ที่ข้างหลังเขื่อนครับ เขื่อนภูมิพลครับ เป็นเขื่อนอันดับ 2 ของประเทศไทยครับ รองจากเขื่อนศรีนครินทร์ที่กาญจนบุรีนะครับ อันนั้นเขื่อนแม่ อันนี้เขื่อนพ่อครับ อันนั้นเขื่อนแม่ อันนี้เขื่อนลูกครับ ลูกชายก็คือองค์ภูมิพลนะครับ เป็นลูกของเขื่อนแม่ที่กาญจนบุรี เขื่อนศรีนครินทร์ครับ วันนี้กราบสวัสดีมีความสุขครับ วันนี้พี่วุฒิก็เอาภาพดีๆวิวหลักล้านหลังเขื่อนมาฝากทุกคน เห็นบรรยากาศครับ สวยสดงดงามมากๆเลยครับ มานะครับ ขับรถเข้ามาหลังเขื่อนได้นะครับ วันนี้กราบสวัสดีครับผม